มาดูในเรื่องของการเดินทางด้วยรถไฟกันบ้างหลังจากที่มีเหตุในเรื่องของการลอบวางระเบิดก็ทำให้รางรถไฟแล้วก็ในส่วนของขบวนขนส่งสินค้าก็มีปัญหา ทางด้านของการรถไฟแห่งประเทศไทยพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้างคะก็ได้มีการออกมาพูดถึงในเรื่องของเส้นทางสัญจรระหว่างหาดใหญ่แล้วก็ปะดังเบซาก็อาจจะต้องยกเลิกอย่างไม่มีกำหนด จนกว่าจะมีการซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยรวมถึงตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยถึงจะมีการเปิดให้ใช้บริการค่ะในส่วนของบรรยากาศภาพรวมนะคะก็ยังมีการเดินทางเนี่ยยังคงเป็นไปอย่างปกติค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะก็คือบรรยากาศที่สถานีชุมทางรถไฟหาดใหญ่ เมื่อเวลา 8:50 น.ก็คือช่วงเช้า เป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ 45 กรุงเทพปะดังเบซาค่ะ ได้มีการนำผู้โดยสารจำนวน 24 คนมาลงที่ชุมทางหาดใหญ่ โดยทางการรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ จัดรถบัสมารับผู้โดยสาร เพื่อที่จะเดินทางต่อไปยังด่านปะดังเบซา วันละ 1 เที่ยว เดินทางต่อไปยังประเทศมาเลเซียค่ะ ส่วนในช่วงเย็นเวลาประมาณ 17 นาฬิกานะคะก็จะมีการรับผู้โดยสารที่จะเดินทางต่อไปยังกรุงเทพมหานคร มาขึ้นรถไฟที่ชุมทางหาดใหญ่ค่ะ เพื่อที่จะบรรเทาผลกระทบการเดินทางของพี่น้องประชาชน ส่วนผู้โดยสารที่ซื้อตั๋วไปแล้วค่ะ ไม่ประสงค์จะเดินทางต่อก็สามารถที่จะติดต่อขอคืนตั๋วได้ และรับเงินคืนได้เต็มจำนวนทุกสถานีรถไฟทุกแห่งเลยค่ะ ในพื้นที่นะคะก็ยังคงมีพี่น้องประชาชนและก็นักท่องเที่ยว เดินทางเข้ามาใช้บริการตามปกติ ขณะเดียวกันขบวนรถไฟที่เดินทางไปยังพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ยังเปิดให้บริการตามปกติทุกขบวนเช่นเดียวกันค่ะ อย่างเช่นขบวนรถเร็วที่ 171 และรถด่วนพิเศษ 4537 กรุงเทพสุไหงโกลก รวมถึงขบวนรถเร็วที่ 169 กรุงเทพและก็ยะลาค่ะ รวมไปถึงรถไฟขบวนท้องถิ่นที่ออกจากชุมทางหาดใหญ่ไปยังปลายทางสุไหงโกลกด้วยค่ะ
ด้านมาตรการความปลอดภัยนะคะ มีการจัดเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง โดยเฉพาะช่วงกลางคืน ห้ามบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้ามาในพื้นที่ของสถานีเด็ดขาดค่ะ นอกจากนี้ยังขอความช่วยเหลือนะคะขออภัยค่ะ เรื่องของการขอความร่วมมือตรวจค้นนะคะ กระเป๋าสัมภาระของผู้โดยสารที่เข้ามาภายในบริเวณสถานีเพื่อความปลอดภัย ส่วนขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษจากรัฐกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียค่ะ ที่จะเข้ามาในวันที่ 10 ธันวาคมนี้ ก็ไม่ได้มีการยกเลิกเที่ยวเดินแต่อย่างใดนะคะ แต่ก็จะมีการจัดส่งผู้โดยสารที่สถานีปะดังเบซาโดยการรถไฟค่ะได้จัดรถบัสเข้าไปรับนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวอย่างพื้นที่อำเภอหาดใหญ่ การเดินรถไฟสายท่องเที่ยวเศรษฐกิจสำคัญไทยมาเลเซียให้เดินหน้าต่อไปได้ค่ะ
กลับบ่อยมาก เพราะว่าสะดวกและก็ประหยัดค่าเดินทางด้วย ทำงานอยู่หาดใหญ่บ้านอยู่ยะลา ก็รู้สึกแย่มากคนที่ไม่รู้เรื่องเดือดร้อนกันหมดกระทบกับ ชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่อง ก็กังวลเหมือนกัน ก็ต้องไป เพราะว่าสะดวก ฝากคนที่กลุ่มที่ ก่อความ ขอให้หยุดเถอะสงสารเพราะชาวบ้านไม่รู้เรื่อง กระทบกับชาวบ้าน ค่ะ เดือดร้อนกันหมด
เหตุการณ์ ก็คิดว่าแบบ เหมือน ไม่เป็นธรรมเหมือนกันนะคะกับเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะเพราะว่าก็อาจจะส่งผลให้กับคนที่เดินทางไปมาอะไรแบบนี้กลัวในการเดินทางกับรถไฟ อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะส่งผลต่อเศรษฐกิจ ของประเทศเราด้วยนะคะแล้วก็ คนที่แบบจะมาเที่ยวอะไรแบบนี้อาจจะไม่กล้ามาค่ะใช่ค่ะ